ครับ สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผม Nattacha Boonchaiinsawat สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลจากชาวบางขุนเทียนนะครับวันนี้ขอมาแถลงข่าวให้กับพี่น้องประชาชน ได้ทราบถึงเรื่องของโครงการการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยทางกระทรวงการคลังก็ได้แถลงการออกมาเป็นระยะเรื่องของ ผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะครับการพิจารณาซึ่งวันนี้เนี่ยจากที่เราทราบข่าวเนี่ยก็คือเราทราบข่าวแล้วว่าผู้ที่ลงทะเบียนสิทธิ์ใหม่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่ผ่านเข้ามารอบแรกรอบนี้เนี่ยก็คือ 19.63 ล้านคนนะครับแล้วก็อัตราส่วนของผู้ที่ไม่ผ่านณวันนี้เนี่ยก็คือ 1.3 ล้านคนคิดเป็น 6% นะครับแต่ในความไม่ชอบมาพากลของการลงทะเบียนครั้งนี้นะครับซึ่งแตกต่างจากครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเป็นการลงทะเบียนรายได้ในรายบุคคลพอมาถึงครั้งนี้ให้พิจารณากันเป็นรายครอบครัวก็คือในรายครอบครัวแล้วเฉลี่ยคนในครอบครัวเฉลี่ยรายได้ไม่เกิน 100,000 บาท นั่นหมายความว่าผู้ที่มาลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรที่ผู้มีรายได้น้อยมาลงทะเบียนนั้นเนี่ยมีรายได้ไม่ถึง 100,000 บาทเดือนหนึ่ง 8,000 กว่าบาทรายได้วันหนึ่งก็คือตกประมาณวันละ200 กว่าบาทแล้วก็มีการลงทะเบียนซึ่งก็มีที่เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์กันหนาหูพอสมควรว่ามีความสับสนวุ่นวายและก็ สร้างภาระให้กับผู้มีรายได้น้อยคนยากคนจนทั้งประเทศที่มาลงทะเบียน สุดท้ายเบ็ดเสร็จลงทะเบียนไป 20 กว่าล้านคนก็ได้มีผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็คือ 1.3 และก็ผ่านเกณฑ์ 19.63 ถ้าเราฟังเท่านี้เนี่ยเราก็เข้าใจได้ว่า 19.63 ล้านคนนั้นเป็นผู้ที่ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์รอบใหม่ แต่วันนี้ครับผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนได้นำเรื่องข้อร้องเรียนที่พี่น้องประชาชนผู้ที่ไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาร้องเรียนที่สำนักงานของผมในเขตบางขุนเทียนซึ่งก็มี เรื่องรายละเอียดปลีกย่อยแตกต่างกันออกไปประมาณสักเกือบ100 เรื่องได้แต่ว่าหลักใหญ่ใจความของเรื่องนั่นก็คือเรื่องของการประกาศนะครับการประกาศและว่าการได้รับสิทธิ์จึงเป็นที่มาของการยื่นให้กับคณะกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจโดยผมเป็นตัวแทนผู้ร้องไปยังคณะกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจโดยท่านประธานสิริกัญญาตันสกุลเป็นประธานคณะกรรมาธิการและได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆมาชี้แจงในวันนี้นะครับ หลังจากการชี้แจงในวันนี้ก็ได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นว่า 19 ล้านคนนั้นเนี่ยณวันนี้ยังไม่ได้เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ ยังคงต้องผ่านด่านอีกทั้งหมด47ด่านท่านฟังไม่ผิดนะครับผู้ที่ลงทะเบียนไปทั้งหมดณวันนี้ที่ประกาศไป19ล้านคนนั้นยังไม่ได้เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์แต่ยังคงต้องผ่านด่านอีก47ด่าน47ด่านนั้นจะใช้ระยะเวลาตั้งแต่เดือนมกรากุมภามีนาและคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนเมษา คาดว่าจะแล้วเสร็จก็คือการกรองกระบวนการที่ลงทะเบียนไปตั้งแต่เดือนกันยาเนี่ยครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรผู้มีรายได้น้อยเนี่ย จะแล้วเสร็จจะได้รับสิทธิ์เดือนเมษายน ที่พี่น้องประชาชนดีใจแล้วก็ลุ้นกันอยู่ว่าจะได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้นั้นเนี่ยวันนี้19ล้านคนต้องผ่านด่านอะไรบ้างผมจะชี้แจงให้พี่น้องประชาชนทราบและพี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบโดยทั่วกันนะครับมีผมขอยกตัวอย่างแล้วกันนะครับรายละเอียดมีทั้งหมด47หน่วยงานแต่หน่วยงานที่แปลกๆอยู่ก็คือมีทั้งกรมหม่อนไหม รายการที่24นะครับเป็นเอกสารคู่มือของกระทรวงการคลังนะครับ47รายการนี้คือพี่น้องประชาชนทั้ง19คนจะได้รับการตรวจสอบไปที่กรมหม่อนไหมการท่าเรือแห่งประเทศไทยการรถไฟแห่งประเทศไทยธนาคารทุกธนาคารที่มีอยู่กรมการกงสุลกรมราชทัณฑ์ แล้วก็ หน่วยงาน สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรลำดับที่13เป็นการยางแห่งประเทศไทยลำดับที่14เป็นสำนักคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลคือเอกสารของท่านเนี่ย ยังคงต้องส่งไปตรวจสอบอีกทั้งหมด47หน่วยงานซึ่งใช้เวลาอีกประมาณเกือบ4เดือน อันนี้คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนบางคนอาจจะทราบบางคนอาจจะไม่ทราบแต่ความไม่ชอบมาพากลในการดำเนินนโยบายครั้งนี้ มันมีข้อสังเกตที่ว่า กระบวนการการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครั้งใหม่เนี่ยครับจะมีกระบวนการพิจารณาจนไปถึงเดือนเมษายน ไทม์ไลน์มันจะไปสอดคล้องกับเหตุการณ์การเมือง นั่นก็คือการยุบสภาหรือการหมดวาระของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ถ้าเกิดอยู่ครบวาระ 24 มีนาจะเลือกตั้งใหม่ภายในวันที่ 7 พฤษภา ถ้าเกิดอยู่ไม่ครบวาระยุบสภาก่อนเดือนมีนาประมาณอาทิตย์แรกมันก็จะไปเลือกตั้งประมาณปลายปลายเดือนเมษาหลังสงกรานต์ นั่นหมายความว่าไงครับมันจะไปสอดคล้องกับการประกาศสิทธิ์ของคน19ล้านคน ถ้าท่านมองให้ท่านมองตามไปนะครับ19ล้านคนนี้จะประกาศอยู่ในช่วงชุลมุนของการประกาศการเลือกตั้งเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น19ล้านคนนี้ใครจะผ่านไม่ผ่านก็อยู่ที่กระบวนการ47หน่วยงานนี้แต่หน่วยงานนี้จะพิจารณามาอย่างไรก็แล้วแต่ใน19ล้านอาจจะเหลือ15ล้าน16ล้านยังไงก็แล้วแต่แต่ใน16ล้านนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนจะได้รับข่าวดีพร้อมๆกับการประกาศนโยบายของพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งที่เป็นคนนำเสนอโครงการนี้ที่มีชื่อสอดคล้องกับโครงการนี้ นี่คือข้อสังเกตที่ผมฟังแล้วในชั้นกรรมาธิการไม่ชอบมาพากลอย่างยิ่งของกระบวนการการตรวจสอบ พาพี่น้องประชาชนคนยากคนจนผู้มีรายได้น้อยไปลงทะเบียนกันตั้งแต่เดือนกันยา ประกาศตั้งแต่ก่อนปีใหม่ว่ามีผู้ลงทะเบียนมาได้เท่าโน้นผ่านเกณฑ์มาได้เท่านี้และวันนี้ 1.3 ล้านคนท่านไม่ต้องรออีกต่อไปแล้วนะครับเพราะวันนี้ตัวแทนของกระทรวงการคลังในชั้นกรรมาธิการบอกแล้วว่า 1.3 ล้านคนนี้ตัดสิทธิ์แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นไปรอลงทะเบียนรอบใหม่ถามผมถามในห้องประชุมกรรมาธิการแล้วว่ารอบใหม่เมื่อไหร่ไม่มีคำตอบ ไม่มีคำตอบว่ารอบใหม่จะลงทะเบียนได้เมื่อไหร่แต่จะบอกว่ามีการเปิดให้ลงทะเบียนอยู่เรื่อยๆแต่ไม่ได้บอกกำหนดการ นั่นหมายความว่า 1.3 ล้านคนนั้นตัดทิ้งไปแล้วเหลือ 19 คนนี้ผ่าน 47 หน่วยงานหลังจากนั้นไปประกาศช่วงเลือกตั้งอันนี้คือสิ่งที่อยากจะสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านได้ช่วยกันติดตามเรื่องนี้ในความไม่ชอบมาพากลของการดำเนินโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครั้งนี้ครับ มีพี่น้องสื่อมวลชนท่านใดมีคำถามข้อซักถามเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ ถ้าไม่มีคำถามแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับและขอให้พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านช่วยกันติดตามนะครับแล้วก็ นำเสนอไปยังพี่น้องประชาชนทุกวันนี้เนี่ยครับพี่น้องประชาชนเกิดความสับสนครับผมเนี่ยสอบถามไปยังกระทรวงการคลังตัวแทนที่มาชี้แจงในวันนี้เขาบอกว่ามีคู่มือ คู่มือเนี่ยมีทั้งหมด62หน้า คู่มือมีทั้งหมด62หน้าถามว่าใน20กว่าล้านคนที่ลงทะเบียนเนี่ยเขาต้องศึกษาคู่มือทั้ง62หน้า และผู้มีรายได้น้อยคนยากคนจนเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติเขานะครับ บางครั้งเขาอาจจะมีการศึกษาระดับใดก็แล้วแต่แต่เขาต้องทำความเข้าใจทั้ง62หน้านี้เพื่อจะเรียนรู้ขั้นตอนการลงทะเบียนของท่านผมคิดว่าอันนี้เนี่ยกระทรวงการคลัง ขูดเลือดเอากับปูมากเกินไปผลักภาระทุกอย่างให้กับพี่น้องประชาชนโดยเจ้าหน้าที่ ทำตามกระบวนการอะไรต่างๆอยู่ในที่ตั้งอยู่ในห้องแอร์แต่พี่น้องประชาชนต้องเดินทางมาลงทะเบียนเดินทางมาดำเนินการอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างยากลำบากก็อยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดและตั้งคำถามตัวโตๆไปถึงกระทรวงการคลังว่าวันนี้สิ่งที่คุณทำนั้นถูกต้องแล้วหรือไม่และ13ล้านคนที่ท่านตัดสิทธิ์ไปนั้นเขาไม่ได้อยู่ในความลำบากเขาไม่ได้เป็นคนไทยหรือเขาไม่ได้เป็นคนยากจนตามเกณฑ์กระดาษของท่านใช่หรือไม่ นะครับฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ